สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเป็กจะมาทำผัดผักบุ้งไฟแดงใส่เนื้อวัวนะครับ วัตถุดิบก็จะมีผักบุ้ง เอาใบมันออกเรียบร้อยนะครับ <laughs> แล้วก็มีเนื้อวัว พริกสดกระเทียมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทำให้ผักบุ้งมันเป็นฝอยก่อนนะครับ จะใช้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นฝอยประมาณนี้นะครับ เรามาหั่นกระเทียมกันนะครับ กระเทียมก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ พริกนี่หั่นครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาหั่นเนื้อเป็นชิ้นพอดีคำกันนะครับ ใส่น้ำมัน ใส่พริกกระเทียม ผัดให้หอมนะครับ ผัดพริกกระเทียมหอมแล้วก็ใส่เนื้อลงไป ผัดให้เข้ากัน เนื้อเริ่มสุกใส่ผักบุ้งลงไป ปรุงรสด้วยรสดี น้ำตาล ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา แล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ ผัดผักบุ้งแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ หอมมากๆ ดู ผัดผักบุ้งไฟแดงเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน หอมมากๆเลย หอมหอม มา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 ทานแซ่บๆด้วยกันครับผม